กลับเข้ามาสู่รายการเกมเศรษฐีของเรานะครับเมื่อกี้นี้คุณมอสวันเฉลิมของเรานะผมพลาดไปในข้อ4นะครับผมดูซิว่าใครจะมานั่ง เก้าอี้ตรงข้ามผมเพื่อมาชิงเงินรางวัล2ล้านบาทกับ15ข้อนี้นะครับผม เอาละครับผมเข้าสู่คำถาม Fastest Finger First ครับ คำถามถามว่า จงทำให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง ข้อ A 6 คนข้อ B วงไลล่าข้อ C มีข้อ D สมาชิก และผู้แข่งขันของเราทั้ง6ท่านได้ ร้อยครับผม คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้นั่นก็คือ ข้อ B ข้อ C E และข้อ A ครับผมคำตอบก็คือวงไลล่ามี สมาชิก6คน ผู้ที่ตอบถูกต้องและเร็วที่สุดนั่นก็คือคุณ
โอ้โหมีคนไวกว่าอีกเหรอ
องศาครับ
ถึงกูจะไม่ได้เป็นแฟน BNK แต่ว่าถ้าเชื่ออะไรนะพอจะดูบ้างมา สวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ย
ธนกิจครับ
คุณเล่นผิด
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
คุณ คิดว่า15ข้อนี้คุณจะทำได้ไหมครับ
ไม่รู้ครับผมมันต้องดูคำถามครับผม
ดูคำถามด้วยเนาะขอให้โชคดีกับการแข่งขันครับผมมาครับ กติกาของเรานะผมไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะเพราะเราอธิบายตั้งแต่ตอนเริ่มเกมของคนแรกไปแล้วนะครับผมเราจะเริ่มอย่างรวดเร็วเลยนะครับเข้าสู่คำถามข้อที่1ถามว่า
ครับผม
โย่งเชิญยิ้ม มีชื่อจริงว่าอะไร ข้อ A บำเรอผ่องอินทรกุลข้อ B พงศักดิ์พงษ์สุวรรณข้อ C พิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาข้อ D จำนงปิยะโชติ
ข้อ A เนี่ยอาโนตข้อ B เนี่ยพี่เท่ง ข้อ D น่าจะ ณนงที่เป็น เพื่อนสะเพื่อนจำรวจหน้าจอกับนโยงเพราะฉะนั้น ก็น่าจะเหลือข้อเดียวแล้วฮะก็ C พิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาเป็นคำตอบสุดท้ายฮะ
ข้อ C พิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้
หัวข้อแรกมึงก็เอาขนาดนี้กันแล้วเหรอวะ ดีนะรู้ชื่อสองคน
บำเรอพองอินทรกุลคือโน้ตเชิญยิ้มนะครับผมพงศักดิ์พงษ์สุวรรณเป็นของเท่งเถิดเทิงชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณเท่งเถิดเทิงครับ พิเชษเอี่ยมชาวนาเป็นของนายโยงหรือว่าโยงเชิญยิ้มที่เรารู้จักกันนะครับผมแล้วก็จำนงปิยโชติก็เป็นของน้านงเชิญยิ้ม นะครับ รับไปแล้วครับผม 1,000 บาทครับเข้าสู่คำถามข้อต่อไปกับคำถามมูลค่า 2,000 บาทคำถามข้อที่ 2ถามว่า คำใดที่เขียนผิด ข้อ A บล็อก ข้อ B อีเมล ข้อ C lab ข้อ D โพสต์
อีเมลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันต้องไม่มีการันมันต้องไม่มีทัณฑฆาตนะ แต่ในกรณีนี้ เราก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ด้วย ตัวช่วยมีอะไรบ้างครับตัวช่วย
ตัวช่วยคุณยังมีครบ4ตัวเลยครับผมตอบ2ครั้งเปลี่ยนคำถามถามคนในมีตและถามพิธีกรครับ
ตอบสองครั้งครับขอใช้ตัวช่วย
ใช้ตัวช่วยตอบ2ครั้งนะครับผมถ้าคุณใช้ตัวช่วยตอบ2ครั้งคุณไม่สามารถใช้ตัวช่วยอื่นได้อีกแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับมาเลย
ตอบ2ครั้งคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ ครั้งที่1
B อีเมลคำตอบสุดท้ายครับ
ข้อ B อีเมลเป็นคำตอบสุดท้าย และ ข้อ B อีเมลนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้ย
อีเมลนะผมภาษาอังกฤษคือ E mail ต้องมีตัวทัณฑฆาตตรงลอลิงครับ
อืมนั่นแหละ กลัวโดนหลอกไงเพราะว่าเพิ่งเจอคำแบบเนี้ยเมื่อไม่นานมานี้
ตอนนี้คุณรับเงินรางวัลไปแล้ว 2,000 บาทนะครับผมกับตัวช่วยที่เหลือ 3 ตัวนะครับ เข้าสู่คำถามมูลค่า 3,000 บาทคำถามข้อที่ 3สัญลักษณ์ โอเมก้า ใช้แทนหน่วยของค่าอะไร ข้อ A ความต่างศักย์ไฟฟ้า ข้อ B กระแสไฟฟ้า ข้อ C ความต้านทานไฟฟ้า ข้อ D ค่าประจุไฟฟ้า
อ๋อ ไอ สัญลักษณ์โอเมก้านั่นน่ะมันคือสัญลักษณ์โอห์ม ซึ่งโอห์มเนี่ย มันไม่ใช่ความต่างศักย์ รู้แค่เนี้ยแหละจำไม่ได้อ่ะ บอกเลยว่าเรื่องวิทยาศาสตร์อืม ไม่ผมว่าผมรู้ข้อนี้แต่ผมก็ไม่กล้าเดาอ่ะ ความต่างศักย์มันอ๋อ ค่าประจุ
คุณมี3ตัวช่วยครับ
ค่าประจุ ใช่ครับใช้ตัวช่วย
ใช้ตัวช่วยคุณใช้ตัวไหนครับ
มันสับสนแฮะ ผมขอถามพี่ก่อนแล้วกัน ถามคุณณัฐวัฒน์ฮะ
ถามพิธีกรนะครับ คุณได้สิทธินั้น เดี๋ยวนี้ ความต่างศักย์ไฟฟ้า ผมไม่แน่ใจ กระแสไฟฟ้า ผมจำได้ว่ากระแสไฟฟ้าน่าจะเป็นค่าไม่วัตต์ก็โวลต์ ค่าประจุไฟฟ้า ประจุอันนี้ไม่แน่ใจกับความต้านทานไฟฟ้าเนี่ยผมลังเลสองอันนี้ ผมช่วยได้แค่เท่านี้ครับ
ตอบครับขอตอบ
ขอตอบนะครับ
มาน่าจะข้อ C ครับความต้านทานไฟฟ้าเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ตอบมาแล้วว่าข้อ C ความต้านทานไฟฟ้านะครับและความต้านทานไฟฟ้านั้น เราจะยังไม่เฉลยครับผมขอทำการพักสักครู่ครับ
โอ้ยอีก